สวัสดีครับ <coughs> อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับเล็กนะครับ วันนี้ผมพามาเก็บเห็ดนะครับเห็ดขมนะครับ เนี่ยซึ่งเป็นดอกแบบนี้นะครับ กินได้นะครับ ชอบอยู่ตามต้นยูคานะครับ ไปครับไปหาต่อครับ ตอนนี้ก็ ยังเช้าอยู่นะครับยังมีเวลาอยู่ครับ ไปเลยครับ ไปครับ มีรอยคนหาอยู่นะครับ ครับ เจอดอกหนึ่ง เนี่ย เขาเดินเตะนะครับ เขาไม่เห็น เราก็แหวกหาใกล้ๆเผื่อมี เหลือแต่ตอนะครับ เจอครับเนี่ย นี่ครับ มันมาแอบ อยู่ใต้ หินแตกนะครับ ผมไม่ได้เอามีดมานะครับเมื่อเช้ารีบเกินครับลืม นี่ครับดอกกำลังสวยเลยครับ เนี่ยอีกดอกหนึ่ง นี่ลูกมันนะครับ ค่อยมาเก็บบันหลังครับ นี่ เห็ดขมนะครับขมจริงๆครับ แต่ว่า มีสูตรของการต้มนะครับทำไม่ให้ขมได้นะครับ ก็คือ อีสานเขาเรียกต้นสีดานะครับก็คือต้นน้อยหนานะครับแต่ใช้ใบของ อ่า ของน้อยหนานะครับ เอาไปต้มสามน้ำนะครับ แล้วค่อย มาแกงกินธรรมดาได้ครับจะไม่ขมนะครับ ไปครับไปต่อเลยครับ เดี๋ยวเขามาครับ นี่นะครับอีกดอกหนึ่งนะครับ เหี่ยวแล้วนะครับ ตายครับ เห็ดพวกนี้ถ้ามันออกมันจะอยู่ไม่ไม่ไกลกันนะครับ ไปครับว่ามันจะมีอีกไหม เนี่ยครับอีกดอกหนึ่งครับ กำลังโตนะครับ เนี่ย ไปครับ ไปหากันต่อครับ เนี่ยครับอีกดอกหนึ่งครับ ที่ตัดเยอะไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับเป็นเนื่องจาก ผมรีบหา เอาไปให้ แฟนผมทำกับข้าวตอนเช้านะครับ เนี่ย ใกล้ได้แกงแล้วครับ ไปต่อกันเลยครับ ไปครับ การหาเห็ดก็ หมานใครหมานมันนะครับบางที ผมมาหากับข้าวตอนเช้าก็เพื่อเอาไป ให้แฟนผมทำนะครับเพราะว่าวันนี้ผม หยุดงานนะครับเนื่องจาก งาน หัวหน้าให้พักสองวันครับก็เลยได้มีโอกาสมาหาเห็ดนะครับของวันแรก นี่ครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกนี้ออกจะยาวๆหน่อยนะครับ ใส่ถุงนะครับ มีคนหาก่อนเรา ก่อนแล้วนะครับ เขาไปล่วงหน้าก่อนแล้วนะเพราะว่า เมื่อเช้านี่ผมมัวแต่ไป ดูนานะครับก็เลยออกมา ช้านิดนึงครับ ก็ ถือว่าไม่ไม่ไม่ช้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไอ้ บางคนเขาเอาไฟฉายมาด้วยเลยนะครับ เข้ามาตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับ เขาหาขายนะครับ เห็ดขมโลละห้าสิบบาทครับ นี่นะครับ อีกดอกหนึ่งครับ บางทีเขาหาก็ หมานใครหมานมันเหมือนว่าครับ นี่ฮะ ครับ เห็ดพวกนี้มันจะอยู่ ถ้ามันออกดอกหนึ่งก็สังเกตดูข้างๆนะครับ นี่ไงฮะ ถ้าเป็นงูงูตอดแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆกันไม่เห็นนะ นี่ฮะ ดอกกำลังสวยเลยครับ นี่ฮะ ดอกแฝดเลย นี่ครับ ถ้าสำหรับครอบครัวก็อิ่มนะครับแบบนี้ ครับ อีกดอกนึงอยู่นี่นะ เนี่ย เนี่ยดอกตูมนะครับ แล้วก็หาใกล้ๆครับ ไปกันต่อเลยครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งนะครับ ไม่สังเกตจริงๆไม่เห็นนะครับ ถ้าบางดอกนะครับ ไปครับ ไปต่อกันเลยครับ นะครับ เจออีกแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับมันจะออกอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ไม่ไกลกันนะครับ นี่ครับ ผมจะเอาแค่ว่า พออิ่มนะครับ ไปต่อกันเลยครับผม นี่นะครับอีกดอกหนึ่งนะครับ มันกบใบไม้นะครับเขาไม่เห็นนะ ก็ อีกดอกหนึ่งนะครับ เอาหมดเลยนะครับ เนี่ยมันก็ อยู่ตามมันหลบตามใบไม้ลึกๆนะครับบางที ผมหาเห็ดผมสังเกต การที่เขาหานะครับจะมีรอยแหวกนะครับ ในบางครั้ง ในบางครั้งเขาก็ไม่เห็นนะครับ เหมือนเขารีบรีบหารีบไปนะยิ่งมีคนไอ ตามมา ตามข้างหลังมาครับยิ่งรีบ เราก็ได้ โอกาสนี้ หาที่เหลือของเขานะครับบางทีก็เหลือเยอะนะครับ ไปครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่า จะสายแล้วครับ เพราะว่าแฟนเราทำกับข้าวนะครับ นี่ครับ พอได้แกงอยู่ครับผม ครับ ยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับและให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ขอขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ